พ่อใหญ่มาแต่ไสเพิ่นมาเพิ่นถาม
สำบายดียามแลงครับ มื้อนี้ก็มายามพี่ยามน้องทางบ้าน ดงเกลือสูงย่างนะครับถึงเป็น หมองเพิ่น ศักดิ์สิทธิ์ ที่ต้นไม้ล้มแล้วฟื้นขึ้นมาครับขึ้นกลับขึ้นมาเอง นี่แหละครับ เพิ่นมีพิธีมื้อนี้ก็เลยมา
เปิดนาให้
นำพี่นำน้องมาเบิ่งนะครับ ครับตอนนี้เพิ่นกำลังไปทำพิธีนะครับ เดี๋ยวนี้ปู่เพิ่นทำพิธีหยังครับปู่
โอ้เพิ่นมายามกันค่ะเพิ่นมายาม
โอ้
มาเยี่ยม
ย่าทิพย์เกสรมาเยี่ยมเพิ่นมื้อนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำค่ะมายามปู่ปู่ได้
ครับผม บรรพสิบหาคำ
วันเพ็ญ
เบือยาสูบแล้ว
เออ
ใจดีแล้วบัดนี้ปู่
ครับ
โอ
ค่ะปู่
้ จ้า
ค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ อันนั้น ปู่ว่าพ่อใหญ่นั่นมาแต่ไสบูปู่มาแต่ทางบ้านเราหัวปู่
มาจากบ้านหัวหน้าครับปู่
ว่านะ
หัวหน้าเมืองสวงเขานี่ละ ครับ
อืมครับโอ้
ครับ พี่น้องเข้ากันมา มาอันมาหยังครับอันแม่มาบวงสรวงมาคือมาหยัง
มาไหว้มาไหว้
มาไหว้
มาไหว้ปู่
ค่ะ
อืม
อ้าว
แม่นวันพระ
เป็นวันผ่าน
ครับผม
สิบห้าค่ำ
วันพระที่ผ่านมาไหว้ปู่เนาะ
แม่น
แม่นมื้อนี้มา สักการะปู่
มาสักการะปู่ครับ
จ้า
ปู่ ลูกหลานมาสักการะแล้วก็ให้ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
จ้าให้แล
ไปแล้ว
้ ว
ให้ตัวไหนครับ
ให้แล้ว
ปู่ บอกผมน้ำเน่
เออจังเอา บอกแล้ว
ครับบอกแล้วเนาะ
จ้าจังเอา
อืม
จ้า เออ
เอาบ่แพงดอกแพง นั่นล่ะเพิ่นให้
นี่แหละครับปู่ให้แล้วนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ท่านผู้ชมทั้งหลาย
เพิ่นกล้าขอก็กล้าให้
นี่ กล้าขอกล้ากล้ากล้าให้เพิ่นว่าเอาขอบคุณครับ
มื้อนี้ใจเกินร้อยดินี่
ครับนี่ปูปูให้มาแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ โศกไผโศกมัน
จ้าโอ้
ท่านท่านอาจารย์ครับหันหน้ามาทางนี้นะ
อย่ากินคำใหญ่พะนะ
อย่ากินคำใหญ่สิปู เออ
อย่ากินคำใหญ่กันค่อยๆกิน
มันสิหมด
กินคำน้อยๆ
กินคำ
ไปเรื่อยๆบ่ปู
ครับกินไปเลย
เบิ่งกันแย้งกัน
ครับผม
แบ่งกินกันไป
ครับ
ปูขาให้ให้อาหมวยสำเร็จเด้อปูเดี๋ยวลูกสิจัดมาให้เองนางล้ำสองนางนั่นน่ะ ล้ำแค้นน่ะปู
ลำโบราณ
ลำโบราณ คือตีนความ
ดูแลลูกเด้อ
เขาก็เป็นหนึ่งยังเดี
ตืบตีนตืบตีนแตกๆไปเลย
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนกัน
จ้า
จ้าลูกก็ขอบคุณปูเสือหลายที่เพิ่นอนุญาตให้ปูลงล่าง
จ้า
ทำบุญเอา
จ้า
ใจดี
เพิ่นยายเสือใจดี
ลูกบ่ได้มานี่ลูกก็ไปหาอยู่ตำหนักปูเสือพุ่นละปูลูกก็เอิ้นปูอยู่
จ้าเพิ่นอยู่อีหลี
อยู่ไห้อยู่หน้าอยู่กลางหน้าอยู่ท้ายหน้าอยู่หัวหน้าเข้าน้องลูก
สมบัติอยู่นี่นะ
อันลูกว่าสิย้ายอันตาแหกออกจากบวกจากว่างขึ้นมาอยู่หมองไม้สิได้บ่ปู
เชิญเพิ่นให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผ้าว่าผ้า
จ้า
ข้าวเอา
จ้า มองหันมันคุมน้ำท่วม น้ำท่วมเพิ่น ก็เลยสิยกสูง
กินดีกันแล้วนะลูก
จ้าจ้าปู
หลาน ครับ นะ
จ้าปู
เด้อ
จ้า
ให้ใส่ให้มันหมานกัน
จ้าเอ้ยรักษาลูกรักษาหลานไป
เอาไอ้แล้ว
ดูแลลูกแม่หลาน
บอกสิก้าวแล้วลูกพูดสิกลับแล้วลูก
จ้าปูจ้า
ให้หลานปู่จงดี
มืออื่นมือฮื้อลูกก็สิไปอั่น
ไปเอา
ซอยงานพระราชทานเพลิงศพพระครูปริยัติธรรมกิจอะปู
ปูสิกลับแล้วสิปู
มาดู
ครับเด้อเด้อปูเด้อเป็นอย่างบุญอย่างคุณเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อดูแลลูกหลานเด้อ มันหมานเด้อปู
อยากกินผู้กินยาแล้ว
ครับผม
สูบยาเชลซีม้วน
ครับ
เอายาลูกหลานมาให้แล้วครับได้ครับ
ครับ
ถวยปูแล้ว
อืมขอบคุณหลายๆเด้อปูเด้อ
ปูอายุเท่าใดค่ะปู
อาหารทิพย์ก็มาให้ปูแล้ว
ห้าร้อย
ปูอายุเท่าไหร่ก็ห้าร้อย ห้าร้อยปีโอ้ยเป็นอย่างบุญอย่างคุณปูเด้อ
ห้าร้อยปี
บ่บ่ได้ถามเพิ่นโดนนะบ่บ่คิดพ่อว่าคือสิ
อันอยากอยู่โดนๆคือปู่ให้ภาวนาศีลเรา
สาธุเด้อปู่เด้อกับพลังหน้าอยู่แล้วละ โยคะสมาธินั่งสมาธิแน่
ห้าร้อยปีสี่ห้าร้อยนี่ล่ะ
สวดอันนั้น
แต่อย่าง โอ้เป็นอย่างไรลำแคน
บ่ได้ฟังโดน แค้นก็ได้
ไหนล่ะปู่
อาศัยอากาศอากาศ
เออมัน
ลมเลยเด้อบรรยากาศ ได้บ่รับ
น้ำเนี่ยน้ำขวดน้ำ
น้ำคนนั้นให้ปูแน่น
เอาเถอะเลยกินของปาก
ปู่เพิ่นให้แล้วเด้อ เพิ่นปู่เพิ่นให้แล้วเลข
ไปยังล่ะ
ให้เว้ยผมว่าจำผมผมก็ลงเลยนี่ล่ะ เดี๋ยวจะเบิ่ง
โอ้ยจังไดเนาะมาจังไดเนาะ งานก็ได้
มามาไหว
ใหญ่งา ปูดีใจปูเลยมาหาเนี่ยปู
กินบาทก็สูบยา
กินหมากแกค่ะสูบยาเทเลซี่ม้วนปู แปดม้วน
นี่แหละครับ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ดึงลงอดีตขึ้น นี่ครับเพิ่นมีศาล เฮ็ดให้ ปู่อยู่ อันนี้อยู่บ้านดงเกลืออำเภอเมืองสวง จังหวัดเลยครับ มื้อนี้เพิ่นเป็นวันศีล เพิ่นก็มา เชิญปู่ลงมาส่งนะครับ เพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภแล้วครับ ตามที่ผมแนะนำ เรียนพี่น้องเบิ่งนะครับ ตามนั้น
ให้เป็นความจริงเด้อว่าเว้าคำใดว่าจาประกาศสิทธิ์
สีปาจาหาบ้าน
ให้ลูกให้หลานได้โชคได้หมานมาเมื่อนี้มาขอโชคขอลาภก็ให้ได้สำเร็จ
นี่ เออถุงน้อยบ่
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีฉลูก็ขอให้ลูกให้หลาน
นั่นล่ะมาสวดให้เพิ่นโลด เออ
เออได้ทรัพย์ได้โชคเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้มาขอแล้วก็ขอให้ได้สำเร็จ เลขสองตัวสามตัวก็ดีอนุญาตมาครับดอกไม้ธูปเทียนผลหมากมากไม้กระจัดขึ้นในวายแล้วละ มื้อนี้ผู้ขามาบอกมากล่าวมาเว้าหยังก็ขอให้ลูกหลานเออได้ประสบความสำเร็จ มื้อนี้เป็นมื้อดีฤกษ์ดีเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเออจึงได้มาขอนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ละแม่นางทิพย์เกสรก็ดีลูกหลานมาขอให้สำเร็จเด้อ มื้อนี้ก็ได้เสร็จแล้วผู้ข้าก็สิได้ขอลากลับบ้านกลับเฮียนให้อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแฮงให้มั่งมีสีสุข ให้ลูกหลานมีแต่คำว่ารวยๆขึ้นไปเด้อปู่เอ้ยมามื้อนี้ก็ได้ อ้าว
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
เอามาหอด
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสาธุ มามื้อนี้ก็อยู่ดีมีแรงเด้อปู่เอ้ย มามื้อนี้พาลูกพาหลานมาขอโชคขอลาภให้สำเร็จ อ้าวมีสีสุข ดีละ อ้าวเรียบร้อยแล้วปู่ย่า ได้โชคได้หมานอยู่ดีมีแห้งแล้วล่ะ
ครับอัน แล้วแล้วก็ขอบุญขอบคุณคุณแม่เด้อคุณพ่ออัน
จ้าจ้า
ทุกๆท่าน
เนาะคนนี้ก็
ใส่ว่าไฟแจ็คที่ใส่
มา มา
จุดจุดทูปยังไง
ทายมาทาย
ครับ
เออโอ้
ผม ผมจะมาทายตัวเลี้ยวมื้อนี้มาได้ยินข่าวพอดี
บ่
ว่าวันศีลมามาผมเลยออกมานะครับ
เออ
จังไหน
เออ
จังไหนมีพายกระซิบดีแท้เนาะ
นี่แหละครับ คือบางขนาดนี่นี่แหละบางขนาดนี่
แสดงว่าบุญนำพา
บ่รู้เรื่องบ่ได้นัดกันนี่นี่
ครับบุญนำพาบรินัดที่ผมมา
เออ
มา
แสดงว่าเพิ่นนัดเมาโศกเอา
ครับ
หมานตัวนี้
เอาโศกเอาหมันครับ
โอ้เอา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 
ฝากตอนพี่น้องเด้อ
เออเออ
ให้โศกหมันสู่ขู่ทุกคน มื้อนี้ก้าวเข้ามาสบายดี
สบายดี เอาจุดเก้าดอกเอา